มาใครกลับมา มากับใครครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ
ฮัลโหลนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ่ายวะ แกถ่ายกับนักอีกให้หน่อย
ครับ อย่าเหยียบเท้ากันครับ ขอบคุณครับ ถ่าย
น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาละ ดีครับดูเยอะๆอ๋อครับ
เรามาก
สวัสดีครับ
เพราะว่าเกิดก่อน
สวัสดีครับ
เราจะไปรอน้องที่รถดีกว่า
บ๊ายบาย ได้ครับ กินไปกลับมา
คนอยู่นี่
เดี๋ยว WhatsApp เดี๋ยว WhatsApp เดี๋ยว WhatsApp
เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้
ก็เดี๋ยวไปถ่าย
ไปแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปด้วยกันเหรอ
ทำไมครับ
อ่ะน้องก็จะมาอยู่ค่ะ โต๊ะมาโต๊ะมา เออเดี๋ยวไม่ได้แต่งรอนะเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วนะ
โต๊ะที่เดินแถวเนี้ยค่ะ
เอาจริงอ่ะหรือว่าจะไปถ่ายรูปกลุ่มด้วยกัน
เนี่ย
ไปถ่ายรูปกลุ่มด้วยกันไหมล่ะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุดแล้วไงอืมนี่ไงนี่ไงหมายถึงว่าหนุ่มนี่ไงไปที่ไปที่แป๊บเดียวเร็วๆไปนานๆนาทีเนี่ยสี่ห้าคนไปเร็วๆให้ ไม่ใช่เดี๋ยวเร็วๆโต๊ะหล่อย ไปที่ไปที่
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรนะ
กล้องไหน
ไม่เป็นไร ไม่มันจะไม่มีแบบรูป สี่คนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นี่เราก็พอดีพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กล้องไหน ขอบคุณครับ จ๋า
ขอถ่ายหน่อยครับ
ขึ้นมานั่งวันนี้ไหมลูก
เอาขึ้นไปดิเออตัวเล็ก
หนึ่งสองสามอึ๊บอ่า
ครับ เฮ้ยพ่อถ่ายถ่ายไม่เป็นอ่ะ
อ๋อ
มันกลายเป็นวิดีโออ่ะ
อ่าเพื่อนด้านข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ร้านหนูแอวครับ
อ๋อเหรอ
ครับ วันนี้ให้มาดูแทนแข็งแรงดีแล้วครับขอบพระคุณมาก
อ๋ออ๋อครับ ดี อ๋อครับยินดีมากครับ
ฝากของขวัญไปเขาเขาวางไว้หัวเตียงเลยครับ
อ๋อขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ถ่ายได้ยังคะ
เดี๋ยวผมขอโทษนะครับ
ฝั่งนี้ดีกว่า
เออ
เพื่อนแขน
พี่นาถ่าย
แป๊บหนึ่งจะถ่ายรูปเหรอ ยัง แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
โอ้ปิดแอร์ปิด บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ลงฝั่งนี้
อืม
นะ
ครับ
ได้ไหมอ่ะ
ไข่ ไม่แตกแตก
ไม่ไม่อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะได้เลย
อ๋อครับขอบคุณครับอันนี้เค็มไหมครับเค็ม
ค่ะเค็มค่ะ
เค็ม
สามารถทานได้เลย
โอเค
ไม่เป็นไรไปเลยตามสบาย
ครับอ๋อครับป่ะ ไปใต้รถแล้วเหรอ ครับ อืม ครับ ครับ บ๊ายบายครับกลับบ้านดีๆนะครับ
ไปฝั่งนู้นอ่ะไม่เป็นไรให้นั่งตรงนี้ตรงนี้แล้วเอื้อมเอาตรงนี้เอาเอื้อมเอา นั่งตรงนี้แล้วเอื้อมเอา
ลืม บ๊ายบาย ระวังเท้าด้วยครับ
วันนี้เก่งมากลูก
ระวังเท้าหายขอบคุณครับ บ๊ายบาย